ศรัทธาตังหลายยอมือขึ้นไหว้เด้อ
ศรัทธาแหงนผ่อตังบนเด้อ
คนตุ๊กข์คนจ๋น คนมั่งคนมี คนดีคนฮ้าย ก็ต๋ายมอดไหม้เป๋นดิน สุดแต่ตุ๊พระผู้ทรงศีล ยังโม้ยจีวินนอนต๋ายคว่ำหน้า หลอนเอาอะหยังป้อลุงแม่ป้า แผ่นพสุธายังม้าง มะหินมะผาก้อนเต้าหัวจ๊าง ยังฮูแตกบ้างเป๋นฮอย ฮิหาไปเต๊อะ บ่ถ้าไปขอย เงินก๋องเต้าดอยเอาไปตวยบ่ได้ เถิงเป๋นเจ้าจ๊างมหาเศรษฐี จื้อเสียงบ่ดี ใผก็อวดอ้าง จื้อเสียงตุ๊ปี้เอิ้มนั้นดี แม้นต๋ายกระด้าง ยังมีคนอวดอ้างละไว้ ดินสู่ดิน ลมสู่ลม ไฟสู่ไฟ น้ำสู่น้ำ สาธุ สาธุ
ศรัทธามหามูลศรัทธาตังหลายก็มาสร้าง
เผาดีเผางามเด้อ
ปราสาทงามวิลาสบวรนั้นจั่ง
ไม่ห่วงได้ไหม
รจนาตกแต่งทุกตี้แห่ง ท่ามกลางตี้เจียงเป๋นวาง ตรงนี้งาม
เต็มที่แล้วเนอะ
สุวรรณเต่าขอมยันถ้อยดีคมกำกี่แย้มแต่โสดรังสี ประดับแก้วมณีตั้งแต่งตั้งสีแจง จตุรัส มีตังรูปเทวดายืนถ้อยเทียบ เตียนจับเรียบว่านมก่อนงามบวรแหลมลายจับแก้ม สัพพะอันมี มีตังรูปกินรีแอ่นฟ้อนกินรอน ย้อนตามหลังถือบุปผางดวงดอกกิ่งก้านออกเปิงเปล่าเดือนดาวอากาศ สัพพะสัพพีโลกมุนีเมฆเดรดาษ แก้วหวานหวานดอกบัวสะอาดดอกบานแจจร ตาลาบอกไงปีจักใส่แก้วแว่นตีนแตนหา ปีจักใส่ลายวงประตูของ ปีจักเธอแต้มรูปเทวดา เธอดอกไม้ประนอมเมื่อขึ้นไหว โยสันลอน ปีตังโลกทิพยาธรงามโป่งแปง ฝ่ายมุกดาตังปัดเป้าและจามรีดูยิ่งสะการ เปื้อจักส่งสการตุ๊ปี้เอิ้ม ตุ๊กดาวแจจร พงโมคอนจัก หื้อแล่น ก๋านกีบแขนบันใบแจจน ปี้จักแต่งไฟมาแก้ว แล่นต๋ามดินพ่องก็จักปาบินเร็วแล่นบอกไฟ จ๊างแล่นเสียงคานบอกไฟ รูปม้าตกแดนตวงบอกไฟ รูปกวางปวงจับหลังจาย บอกไฟรูปงัวพายเสียงส่ง บอกไฟควายส่งจับโจ๋ร บอกไฟรูปคนนา เป๋นดังอากาศ เป๋นดังสายฟ้าฟาด ธรณี ฝนผงธุลีปอมืดคม อากาศกุ้มไปบน บอกไฟรูปคน ก็ว่าจักแล่น บอกไฟรูป ก็จักแห่นต๋ามเสียงสตา สำเนียงเกิดก้องนั้นตั๋วต้องสากลไปบนหนอากาศ จักหื้อจ้างผู้ฉลาดแต่งไฟ
ลูกหลานรถดับเพลิงสตาร์ทเครื่องเลยนะพี่
แต่งรูปสิงห์
ลูกหลานรถดับเพลิงสตาร์ทรถรอเลยนะครับ
อย่ายิงบนหนวันตกจังหื้อแต่ง ไฟยนต์รูปจ๊างแล่นขึ้นแม่งกองฟ้อน หนเหนือปี้จักหื้อแต่งรูปทิพย์พญาธรและนางฟ้า ขึ้นขี่ม้าอัสดร หัวก็มางอน น้องก็มาดังว่าจักขึ้นฟ้า ก็บ่หนแล่นขึ้นสาสนสาสาท ขึ้นเจาะผงผาสาทแก้ว ยอดเจาะแล้ว แล่นลอง ลองมาบ่ติ่งนั้นสิ่งป้อยแล่นขึ้น จอแต่ปื้นขันหงายลมลวดลายกับจัว ติดจ่อฟ้าและวันลมหนวันออก ปี้จักแต่งไฟพนมและไฟเข้าตอก ตั้งไฟดอกและไฟกี่ลูกป้อมปีตั๋วใหญ่ ได้ขึ้นจับของลูกไฟยอนหอง และนกยูงตั๋วมีปีกขึ้นฟ้อนปีกกั๋นลงลือตั๋วโป่งเมียงใหญ่ เสียงสะท้านไขว่พื้นท้อนแขมปูนวอนแขมศอก เป๋นตี้เล่าโลกสงสารด้วยประก๋านดังกล่าวมานี้แล้ว ไฟ มาแก้ว ก็มาแยกเป๋นเปลวควันไฟเขียวสวัสดสวาด น้ำแก้มหยาดกองหลัวควันไฟมัวจะจอด สลอดเกินก๋างหาวปาน ดังดาวอยู่ยังฟ้า ยามนั้นกูปี้จักหงาย หงาย หงายอย่างแล้ว ผ่อเล็ง เล็งดูขึ้นพระผู้ตกพระพังเป๋นกู้ลังไหลต๋าม เป๋นไฟงามย่อมดอก
มาแล้วเนาะ ศรัทธาพี่น้อง
เสียงไว้ไง
ขอลาก่อน
บอกลน
ลาคณะศรัทธาแล้วเนาะ
มาแยกเป๋นเปลว ควันไฟเขียวติดช่อฟ้า ปานดังจักบินบนฟ้าลม เก็บเกี่ยว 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 บิดอย่าเร็ว เร็ว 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 ปันเก่า ปานจักยกเอาหอปราสาทเจ้า ปราสาทตุ๊ปี้เอิง ไปสู่สวรรค์จั๊นฟ้า มหานิรพานไปเสียแท้เล่า
ไป เก็บขายเลยเนาะพี่น้อง
กุศลธัมมา กุศลธัมมา ปัญญาธัมมา ทัสสะเม ธัมมา กุศลา ยัสมิง สมะเย
ทีมงานต่อไปครับ จบละ พี่น้อง มันจบละ ไฟผมติดละ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ เดินทางปลอดภัยเนอะ พี่น้องเฮา รถจะขำจะได อะหยังจะได อู้กับผู้ใหญ่คนเดียว ครับ ต่อว่าไง อ๋อ ตอนนี้ไฟฟ้ารั่ว เอาเนี่ยเอาไว้เผา เออ เอาละ ตุ๊ปี้เอ้ย เออ ขอตุ๊ปี้ได้ปลงได้วางแล้ว ขอหื้อตุ๊ปี้ได้ฮับฮู้ละคณะกรรมการ อย่าเผาเอาวัดนี่ อย่าจ้วยกั๋นเอา คุณป้อวิทูลได้สร้างวัดสร้างวามาก็อย่าแป๋งก็จ๋นแล้ว บ่ต้องห่วงต้องใยหยังสักอย่างนะเน่อ ตุ๊ปี้เจ้า บัดนี้คณะศรัทธา ลูกหลานรถดับเพลิง ต๋อนนี้ลมมันมาตังเหนือนี่ ฉีดมันไฟกำเดียว